นี่เลย ติดถึงเพดานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับตอนแรกนะครับ Hello Hello อย่างนี้นะครับ เสียงมาจากกล้องก็ Hello Hello หนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมก็ออก Hello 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 หนึ่งสองสาม Hello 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 เห็นไหมครับ เสียงมันก็จะไม่สะท้อนเลยนะครับ นี่คือห้องใหม่สตูดิโอผมนะครับฮะนี่ชิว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 เสียงธรรมดามันจะก้องก้องแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะครับ Hello Hello อย่างนี้นะครับ เสียงมาจากก้องก้องผมจะมาแต่งห้องใหม่กันเลยนะครับ แล้วเราจะลดเสียงสะท้อนด้วย เจ้านี่เลย แผงไข่นะครับ แผงไข่เป็นแผงไข่ธรรมดานี่แหละ มาติดที่ผนังนะครับ เพื่อให้มันลดเสียงเพื่อให้มันลดเสียงสะท้อนนะครับ อุปกรณ์การทำก็จะมีกาวแท่งปืนกาวนะครับ ปืนกาว และนี่ก็คือปลั๊กพ่วงรุ่น diy นะครับ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำช่อง YouTube เลยนะครับ มันก็มาตอนที่ผมยังไม่ได้ทำช่อง YouTube นะครับ ก็สัก สี่ห้าปีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลย เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ไป เดี๋ยวป๊าป๊าจะมาช่วยผมนะครับ
นี่เอากันเลย
มาเดี๋ยวเอากันเลย
เริ่มกันเลยนะครับอ่ารางไข่ก็มีเยอะใช่ไหมลูก
ใช่
เอาอันแรกมุมนี้กันเลยอ่ะ
เลขนี้
เดี๋ยวดูก่อนว่าติดกาวตรงไหนบ้างอ่าแล้วก็หยด
ไปยังไงอ่ะ
หนึ่งสอง
สามแล้วรองหัวติ้ง
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม สี
สี่่ ห้าแปะ ปึ๊บอ่าผิดอีกแล้ว
อ่าผิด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  เออผิดเยอะจริงๆอ่าอีกแหละ
แบบนี้อ่า มันจะอยู่ปะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
อันที่สองตามมาเลย
โอ้โห
เดี๋ยวมุมนี้ก็ต้องประกบไปแบบนี้นะครับ
ผมคือสไปเดอร์แมน เพราะว่ามีใย
ยิง โอ้ โอ้ยิงใหญ่ด้วย
โอ้ยใยขาด
เดี๋ยวมาดูให้ฮานิฟชิลเอ้าท์ติดเองนะครับ ดูว่ามันจะไปตรงไหมนะครับผม <laughs> เออเล็งโดนก็อัดเข้าไปเลย อัดเข้าไปสี่มุมเลยอ่าโอเค
ไม่ มุมนี้มันดูเหมือนจะไม่แน่น
ได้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 ไม่เป็นไร
เพราะว่าเราไม่ต้องการความแน่น เราต้องการความเสียงเบา ไม่สะท้อน โอเค
เฮ้นั่นนั่นดีแล้วใช่ไหมอันต่อไปเลย
เอ๊ะ
ตรงนี้อีก
ยิง ปิ้ว ยิง ปืด ยิง ปืด ยิง ปืด
ติดกาวสักสี่จุดก็น่าจะพอแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า กาวเราไม่พอ
โอเค
เดี๋ยว ตรงนี้มันอู้
ได้เลยได้เลยได้เลยเอาแนวมาสวยแล้ว
รู้สึกว่าจะได้กินไม่ไหม้แล้วนะ กินตุตุนะ
ต้นคน อ้าวเก็บตัวสะท้อนก่อน
มี มีมีสตินะคะ ไม่ไม่งั้นถ้าคุณเป็นแบบนี้ต่อไปคุณอาจจะบ้าจริงนะคะเดี๋ยวผมจะให้ป้าลองเทียบกับตอนแรกนะครับฮัลโหลฮัลโหลอย่างนี้นะครับเสียงมาจากกล้องกล้องฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมก็ออก เห็นไหมครับเสียงมันจะเสียงมันก็จะไม่สะท้อนเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับการติดแผงไข่ของผมนะครับแต่ถ้ามีแผงไข่สวยๆกว่านี้ก็ยังดีนะครับเพราะว่านี่มาดูสิ เนี่ย เป็นรอยเนี่ย หาย รอยแตกรอยยับอย่างเงี้ยอย่างอย่างเนี้ยคือคือมองมาปุ๊บเห็นปั๊บเลยอะ รูใหญ่มากเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฮะ